โดนนะครับ โดน โอ้มันจะเข้าไปทำไมใต้สะพาน โอ้ปลาช่อนครับ โอ้ทะลุครับ ทะลุ โอ้ย จะหลุดครับจะหลุด เดี๋ยวหลุดครับ นิดเดียวครับ ไม่เอาลอกมาซ้ำด้วย นะครับ ยกขึ้นไม่แน่ครับ โอ้สายเกือบขาดแล้วเมื่อกี้ เรียบร้อยครับนี่ครับ โอ้สายเกือบขาดครับเมื่อกี้โดนปูนครับ นิดเดียว ตัวแรกครับ รอยดำๆมาใต้น้ำนะครับนี่